สวัสดีค่ะ พบกับแอมที่ช่อง แอมขายฟอร์ดเครดิตดีฟรีดาวค่ะ วันนี้แอมจะพาทุกคนไปดูรุ่นตัว Everest Sport Edition นะคะ ว่ารุ่นพิเศษนี้มีออปชันอะไรบ้าง แล้วก็มีแคมเปญอะไรบ้าง เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ กระจังหน้าของรุ่น Everest Sport Edition นะคะ จะพิเศษตรงที่มีตัวอะคริลิกคำว่า Everest นะคะ มาที่หน้าฝากระโปรงแบบนี้เลยค่ะ ตัวไฟหน้านะคะเป็นไฟ C-Cam ค่ะเหมือนเดิมค่ะ ไฟตัดหมอกด้านล่างเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ กันชนข้างล่างเนี่ยจะเป็นตัดดำเงานะคะ อ่าค่ะ เดี๋ยวแอมพามาดูกันที่ ตัวกิมมิคของรุ่นนี้นะคะ จะใส่ล้อเป็นตัวที่มีคลิปแดงมาค่ะ ตัวคลิปแดงตัวนี้นะคะ เป็นตัวขนาด สองห้าห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะ มากันที่ขนาด ยี่สิบ กันแล้วนะคะ เดี๋ยวแอมพามาดูด้านข้างค่ะ ตัวกระจกมองข้างนะคะ จะเป็นตัดดำเงาค่ะ ตัวนี้นะคะ ถ้าเป็นตัว Sport Edition ตัวนี้จะมีแรปหลังคานะคะ เป็นดำด้านมาจากที่โรงงานเลยค่ะ นี่แบบนี้เลย จะเรียกว่าแรปครึ่งคันดำค่ะ แบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ ลูกค้าคนไหนนะคะที่มองสีบรอนซ์เงินอยู่นะคะ ตัวรุ่น Everest Sport Edition นะคะ เรายังผลิตสีบรอนซ์เงินอยู่นะคะ สีบรอนซ์เงินเนี่ยตัดกับดำด้าน มากๆเลยค่ะ บันไดข้างก็จะมาเป็นดำหมดแล้วนะคะ ตัวนี้ ตัวแก้มข้างก็จะเป็นดำเงาค่ะ ส่วนใหญ่ตัวชุดที่มากับตัวรถอะค่ะ จะเป็นดำเงาทั้งหมดเลย กระจกหูช้าง กระจังหน้า แต่จะมีที่เป็นดำด้านก็ จะเป็นแรปครึ่งคันค่ะ หลังคาดำแบบนี้เลย รุ่น Sport R Edition จะเป็นตัวที่เพิ่มขึ้นมาจาก Sport เพิ่มแพ็กเกจนะคะ ตัวเพิ่มแพ็กเกจมีอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูค่ะ ตัวนี้นะคะจะมีอัปเกรดจอสีแบบ Multi Touch ขนาด สิบจุดหนึ่ง เป็น สิบสอง นิ้วนะคะ ระบบเปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะ กล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา ระบบควบคุมความเร็วแบบรักษาระยะห่างพร้อม Stop and Go นะคะ ระบบช่วยเบรกนะคะ ตรวจจับคนเดินถนน ระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบควบคุมหลังการชน ระบบช่วยเตือนเมื่อรถออกนอกช่องทางค่ะ ระบบตรวจจับจุดบอด ตัว Blind Spot ค่ะ นี่ค่ะ เรามาดูด้านในกันนะคะ หน้าจอจะเป็นหน้าจอ สิบสอง แล้วนะคะ เป็นหน้าจอที่หน้าจอใหญ่กว่าเดิมนะคะ ตัว อ่า ตัวนี้จะเป็นตัวเบรกมือไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกับ Wireless Charge ตัวนี้เลยค่ะ พวงมาลัยเป็นไฟฟ้านะคะ ในตัว Everest Sport นะคะ ตัว Edition นะคะ อันนี้จะเป็นเบาะหนังนะคะ แล้วก็หน้าจอแล้วก็พวงมาลัยนะคะ ด้านทั้งหมดนี่จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ เบาะหนังสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ดูแลง่ายนะคะ สีดำทุกอย่างสีดำตัดกับสีบรอนซ์เงินมากๆเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับตัว Everest Sport Edition ตัวพิเศษตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ไม่รวมค่าสีพิเศษนะคะ ลูกค้าสนใจสามารถติดต่อแอมเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง ห้า หก สี่ สาม หก สอง หก หรือสแกน คิว อาร์ Code ทักไลน์แอมมาได้เลยค่ะ แล้วมาพบกับแอมคลิปหน้านะคะ ว่าแอมจะพาไปดูรถรุ่นอะไร แคมเปญอะไรกัน วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ